EP 4 วันสุดท้ายในมาเลเซีย ลองกิน mrbeast Burger แล้วก็กิน กิน กิน แล้วก็กิน ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เวลาที่พี่เดียวรอคอยก็มาถึงแล้ว จริงๆ ทริปนี้เป้าหมายหลักส่วนตัวของพี่เดียวก็คือ การได้มาลองกิน mrbeast Burger ของยูทูบเบอร์ชื่อดัง mrbeast นั่นเอง ค้นหาดูจากกรุงเทพใกล้สุดก็มาเลเซียเนี่ยแหละ ถึงแล้วเข้าไปกันเลย นี่กล่องโลโก้ mrbeast ดูเมนูกันก่อน มีให้เลือกเยอะอยู่ จะเอาอะไรดีนะ
You want spicy or no spicy?
จัดมาลอง 3 อย่างก่อน บรรยากาศภายในร้านครับ ครัวกว้างสะอาดและเป็นระเบียบ ได้มาแล้วร้อนๆเลยละ มาครับ อันนี้ beast style ส่วนอันนี้ Seasoned Crinkle Fry และสุดท้าย Karl's Grilled Cheese ลอง beast style กันก่อน เป็นแบบเนื้อ 2 ชิ้น ชีส 2 แผ่น แตงกวาดองและซอสเฉพาะ โห ร้อนอยู่เลย ชิมและดีนะ ดีเลย ตามมาตรฐานที่เบอร์เกอร์ควรจะเป็น แต่ได้ความฟินในฐานะสาวก mrbeast ต่อไป Karl's Grilled Cheese โห ตรงตามชื่อเป๊ะ ขนมปังกับชีสแล้วก็ซอสแค่นั้น เติมซอสมะเขือเทศตัดรสนิดหน่อย อร่อยขึ้น ขอลองอีกเมนูหนึ่งนะ Christ Style มาแล้วครับ น่ากินมาก เป็นชีสเบอร์เกอร์ที่ใส่แฮมวัว และเฟรนช์ฟรายเข้าไป ดูอย่างเดสกาดีครับ โดยรวมอร่อยดี กัดคำใหญ่ๆให้ได้ทุกอย่างในคำเดียว ชอบตัวนี้มากกว่า beast style อีก Mission Complete bye bye Mr. Beast Burger เดินทางต่อได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่Jalan Alor Night Market แหล่งรวมอาหารสตรีทฟู้ดอารมณ์ประมาณเยาวราชบ้านเราครับ มีอาหารเครื่องดื่มขนมมากมายให้เลือกกัน ขอเดินไปจนสุดซอยก่อนค่อยตัดสินใจ โอเค ขอลองร้านนี้ก่อน แนวร้านลูกชิ้นทอดรถเข็นในไทยนะครับ ราคาแยกตามสีไม้ จุดเด่นอยู่ที่น้ำจิ้ม เลือกที่อยากกิน มาแล้ว น้ำจิ้มถั่วรสประมาณน้ำจิ้มเนื้อสเต๊ะ ส่วนอันที่ไม่มีถั่วเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่ ได้อยู่ได้อยู่ เพิ่มไส้กรอกอีกสักไม้ แวะชิมชานมน้ำผึ้งดูน่าสดชื่นอยู่ไม่น้อย สดชื่น หวานและชาชัดเจน สุดท้ายเมนูที่ห้ามพลาดเลยสำหรับย่านนี้ เนื้อสเต๊ะและปีกไก่ย่างบาร์บีคิว เขาว่าเด็ดสุด ยังไงก็ต้องลอง มาลองกัน ปีกไก่ย่างดูสิ น่ากินมาก หนังบางกรอบและเนื้อฉ่ำเลยนะ เขาหมักถึงเครื่องสุดๆ รสชาติอยู่ในทุกอนูที่กัดเข้าไป น้ำจิ้มไม่จำเป็นเลย อร่อยด้วยตัวมันเอง ต่อกันที่เนื้อสเต๊ะร้อนๆหอมๆ แค่กลิ่นก็รู้เลยว่า หมักเครื่องเทศมาอย่างดี น้ำจิ้มนี้แจ่มมาก นัวข้นรสชาติลึก ห้ามพลาดเลย ฟิน อิ่มเดินย่อยกลับโรงแรมกับบรรยากาศยามค่ำคืน ที่ชวนให้อารมณ์ดี ชิลสุดๆ วันสุดท้ายแล้วครับ ขอเสพ culture อาหารมาเลเซียแบบคนพื้นที่ ก็ต้องนี่เลย ร้านข้าวแกงริมทาง มีเมนูให้เลือกเยอะแยะ เขาให้เราตักเอาเองเลย จะกินอะไรปริมาณเท่าไหน กับข้าวก็เป็นพวกแกงของทอด ผัดยำแล้วก็ขนม ได้แล้วนั่งกินริมถนนกันเลย ของพี่ดีโอเน้นของทอดครับ ของคุณพ่อคาวหวานปนกันขนาดนี้ ของคุณแม่ก็แนวแซ่บๆ รสชาติอร่อยดีนะ กินง่ายใกล้เคียงกับอาหารไทย แวะมาลองได้นะ ร้าน Recipe อายะ ข่าวแล้วต่อหวานเลยนะ อีกเมนูที่คนพื้นที่ห้ามพลาด ขายาโทสเป็นเมนูแนวขนมปังปิ้งนะครับ จะมีที่ต่างกันก็ตรงสังขยาของเขาเป็นสีน้ำตาล มาแล้วไส้สังขยากับชุบไข่ฮันนี่ อิ่มอร่อย กินคู่กับโกโก้เย็น complete สุดๆ อ๋อ อยากให้ลองแวะไปนะ จุดถ่ายรูปสวยๆ ร้าน Book Access Rex KL ใกล้ๆกับไชน่าทาวน์เป็นห้องสมุดแนวเขาวงกตสไตล์ loft ได้รูปถ่ายเก๋ๆสวยๆ ติดมือกลับมาแน่นอน ต่อไปก็ไปแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกัน มาที่นี่เลย ราคาถูกและของให้เลือกเยอะมาก CENTRAL Market KL ที่ฮิตสุดก็คงเป็นตัวนี้ ป๊อปคอร์นยี่ห้อยูเลการาคาจับต้องได้ อร่อย มีรสให้เลือกเยอะแยะเลย ได้ของฝากแล้วเป้าหมายต่อไปที่เล็งไว้ตั้งแต่ตอนมาถึงกัวลาลัมเปอร์แล้ว ว่าจะลองของกินหน้าโรงแรม เริ่มที่ร้านนี้เลย ร้านเฟรนช์ฟรายทอดที่ฮิตมาก จริงๆ เมื่อคืนนี้ แวะมารอบหนึ่งแล้วแต่แถวยาวมาก รอนานจนรอไม่ไหว ตอนนี้แถวสั้นแล้วรอต่อคิวเลยครับ ถึงคิวแล้ว เลือกเป็นเมนู Golden Cheese ตัวเฟรนช์ฟรายเขาชิ้นใหญ่ และก็คลุกผงเครื่องเทศมาด้วยนะ ที่บีบซอสราดเหมือนเวลารีดนมวัวเลยครับ ได้แล้วโอ้ยร้อนๆเลย อร่อยนะ เข้มข้น ชีสนัว ดูเฟรนช์ฟรายสิ น่าจะหั่นมาจากมันฝรั่งทั้งลูกเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมคนต่อคิวเยอะ อร่อยแบบนี้นี่เอง เป้าหมายต่อไปร้านเหยาเหยาไอติมโยเกิร์ตสัญชาติสเปน ร้านจะเขียวไปไหนเนี่ย ได้มาแล้วน่ากิน ใส่ M&M คุกกี้ช็อก crunchy อร่อยเย็นเปรี้ยวอมหวานสดชื่น ต่อที่ไอติมตุรกีอยากลองมานานแล้ว ไม่ใช่ตัวไอติมนะ แต่ลีลาหลอกเด็กของคนขายที่เห็นในคลิปบ่อยๆ ขอท้าทายสักครั้งต้องจับไอติมให้ได้ แหม คนขายสนุกใหญ่เลยไอติมก็อร่อยนะ ข้นๆหนึบๆเลยล่ะ ใกล้ถึงเวลาต้องออกเดินทางกลับแล้ว ร้านสุดท้ายละกัน Rollney ร้านขายขนมปังโรลที่มีไส้แปลกๆ ได้มาแล้ว น่ากินนะ กลิ่นเครื่องเทศเต็มๆ ไส้เป็นมีทบอลกับเครื่องแกงประมาณแกงกะหรี่อินเดีย โห ล้ำมาก กรอบนุ่มไส้ข้น รสติดลิ้นติดจมูก มีทบอลหนึบหนับ ชอบชอบ อร่อยฟินเลย โอเค หมดเวลาเที่ยวเล่นแล้ว ก็ถึงเวลาอำลากัวลาลัมเปอร์ เมืองแห่งสีสันและของกินมากมายแล้วครับ
Together too long, like a worn out recording of a favorite song.
เก็บของออกเดินทางไปสนามบินได้ ก่อนกลับแวะดูตึกแฝดยามกลางวันอีกรอบ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเก็บรูปกันนะ ไปขึ้นรถโมโนเรลจากบูกิตบินตังไปลง KL Center ถึงแล้วเดินไปยังท่ารถด้านล่างกัน ฉิวเฉียดมากรถกำลังจะออกพอดี ไปรอต่อแถวขึ้นกัน มีเหตุการณ์ที่ทำให้พี่เดียวได้รับความรู้สึกดีๆจากประสบการณ์ได้ช่วยเหลือคนอื่น พอดีรถทัวร์คันนี้บังคับให้ผู้โดยสารทุกคนต้องสวมหน้ากาก แต่ครอบครัวชาวต่างชาติด้านหน้าไม่ได้เตรียมมา แล้วคนขับก็ไม่อนุญาตให้ขึ้น พอดีแม่พี่ดีโอมีติดมาด้วยก็เลยแบ่งให้ทำให้ครอบครัวนี้ไม่ตกรถและขึ้นทันรถรอบนี้ บรรยากาศการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจึงเกิดขึ้น มิตรภาพดีๆที่ทำให้ทั้งคนให้และคนรับยิ้มได้ ถึงสนามบินแล้วครับ เป็นอันสิ้นสุดการเดินทางอันแสนสนุกของพี่ดีโอ จากจุดหมายเล็กๆ คืออยากกิน mrbeast Burger ทำให้ได้เกิดการเดินทางกึ่งประจนภัยครั้งนี้ขึ้นมา เป็นอีกทริปปิดเทอมที่พี่ดีโอจะจำไปอีกนาน ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบนะครับ Thanks for watching บ๊ายบาย สวัสดีครับ